ทีนี้ในการมาทำช่อง
นี่อย่างปลาหุ้นเลย
เราแค่รู้สึก
ให้เอามา
อ่าเราแค่ทำแบบว่าเบสิกอะไร คนที่เขามาทำใหม่ คนที่เก่าๆแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะแต่บ่าวแอดจะเอาความผิดพลาดของบ่าวแอดเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์ หลายๆบ้านเนาะครับแล้วได้ก็มีความรู้จากบ่าวแอดก็เยอะ เพราะว่าเขาจะทักมาทางหลังบ้านบ้าง ไปคุยกันที่บ้านฟ้าบ้างว่าเออบ่าวแอดจะโดนแบบไหนแบบไหนอ่าช่องที่ทำมินเมเนาะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นเพลงเพลงก็ยังไม่เท่าไหร่ แต่ไอคนที่ไปดูดคลิปเหมือนบ่าวแอดอะสิให้หลีกให้เลี่ยงอย่าไปทำพี่น้อง ถ้าบ่าวแอดเออถ้าคุณทำอยู่ก็คุณก็ เออ เปลี่ยนสไตล์ไปไปบ้างเนาะครับเนาะ เห็นไหม ไล่เก็บไปทีละบ้านมีแต่บ้านใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง นี่เรื่องจริงเนาะเพื่อนๆบ่าวเอสนี่แหละมานั่งทำชั่วโมงใหม่ก็หลายบ้านเขายังโชคดีกว่าบ่าวเอสถ้าเอ่ออีกบ้านหนึ่งเนี่ยผ่านกฎผ่านเกณฑ์แบบไอ้กบนอกกะลาฟาร์มแล้วก็ผ่านไปเลยนะบ่าวเอสไม่เอาเลย ลบทิ้งหมดเลยคลิปลบ ว่าจะเปลี่ยนชื่อบ้านใหม่ แต่โอ้ไม่เอาดีกว่าเอาบ้านเดียวนี่แหละ ไปลงโทงไปนี่แหละ ไปบ้านเดียว เอาไว้ไปวิ่งเติมหลังคงหลังคาพี่ป้าน้าอาเนี่ย บ่าวเอสก็เลยหันเหออกไปบ้านอื่นบ้าง ไม่เอา เอาที่เป็นบ้านบ้านละบ้านละหลังละหลังเอา บ้านดำหลังหนึ่งบ้านฟ้าหลังหนึ่งบ้านเนี่ยเนี่ยแค่นี้ก็หมุนกันจนปวดหัวเลยพี่น้องตอบคอมบอกคอมเมนต์แต่เรามีความสุขไหมมีความสุขที่ได้ทำ มันชินเลยนะทีนี้เราจะหาแนวทางเราตลกแล้วก็เป็นอ่านข่าวแล้วก็เป็นเอาหมดเลยนะบ่าวเอสเป็นมาหมดแล้ว ทำมาหมดแล้ว ชิมได้ครับเนี่ยกินเนี่ยฝีมือผมเอง มากินด้วยกันเลย อืมเป็นยังไงคุณแม่น่ะยืมปากกาหน่อย
คุณแม่ไหน
คุณแม่หายแล้วยัง
ยังไม่เห็นแกเลยครับ ยังไม่เข้าไป แกน่าจะอยู่วัด
แซ่บบ่ แซ่บสิฝีมือค่อยน่ะ จะไม่แซ่บได้ไงเดี๋ยว
ครับครับครับ
ขอบคุณพี่ป้านาอา อา ทีนี้ก็จะอ่านคอมเมนต์เนาะแป๊บหนึ่งต้องคุยด้วยกินด้วยเนาะช่วงหนึ่งก็จะเป็นช่วงกินโชว์เนาะแล้วก็จะมาคุยแล้วก็กินเดี๋ยวครับน้องพี่น้องเนี่ยในการขึ้นไลฟ์อย่าไปอายพี่น้องเอาตัวเองออกมาเลยมาพูดมาคุยว่าโน่หัวม่วนเราขึ้นไลฟ์สดเราต้องมีคุณและประโยชน์ให้พี่เพื่อน้องๆหรือว่าอ่าคนที่เขาทำอ่าบ้านใหม่ได้มามาฟังน้ำฮันบางครั้งบ่าวแอ๊กก็จะพิมพ์กระทู้ ว่าเออเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้หนึ่งสองสามสี่ห้านะอ่าใส่ประแจแล้วมันเป็นแบบนี้เหตุการณ์แบบนี้แล้วก็จะได้ตอบถูกบางทีก็บ่าวแอดไม่รู้เพื่อนๆในบ้านนี่เขาก็ตอบให้ได้พี่น้องเนี่ย ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนน่ะเราไปศึกษาเพื่อมาปรับปรุงใช้ในบ้านของเราบ่าวแอดทำไมถึงผ่านกฎผ่านเกณฑ์เร็วก็เพราะบ่าวแอดมีประสบการณ์บ้านหลังเก่าเราก็อยู่มาสี่ปีห้าปีเราจะไปยังไงลู่ทางเรายังไงเราก็รู้ได้พี่น้องมันก็เลยเฉยๆในการขึ้นไลฟ์บ่าวแอดไม่ได้ผ่านด้วยการขึ้นไลฟ์จะดึงเลื่อนผ่านกฎผ่านเกณฑ์สร้างรายได้เลยเลยนะอีกบ้านหนึ่งถ้าไปร้องเพลงก็ไปเร็วถ้าใครชอบร้องเพลงนะพี่น้องอย่าไปลบคลิปทิ้ง บางคนที่ยังไม่ได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ก็ไปลบคลิปทิ้ง เปิดไปเป็นอันนั้นส่วนตัวถ้าเราไปลบทิ้งแต่ละตัวช่วงที่เราทำเวลาน่ะพี่น้องเราไปปิดเป็น private ไว้ เพื่ออะไรชั่วโมงเราก็จะไม่ลด แต่ถ้าคุณเป็นอันนั้นชั่วโมงคุณก็ลดเห็นไหมขนาดบ่าวแอ๊กเคยมานั่งไลฟ์อยู่ในตรงเนี้ยน่ะเอาเวลาเวลาได้เหมือนกันได้สี่พันชั่วโมงเราก็ต้องอยู่เผื่อเราไม่ว่างแบบเนี้ย อะไรครับ
เอาบินไปเนาะบินบน
เดินเข้าไปเอาเลยครับ เอาเลยข้างล่างอ่ะจับมาเลย <coughs> พี่เล้งสวัสดีมีสุขนะครับอ่าแม่นัดนัวเนาะครับเนาะอ่าแม่นัดนัว ไหว้แม่นัดนัวนะครับเนาะแล้วก็อ่าจักริดสังทองกินส้มตำรอรางวัลใหญ่เนาะครับเนี่ย และก็อ่าแซมคนไกลบ้านจ้าสบายดีเนาะครับเนาะสวัสดีมีสุขเช่นกันนะครับเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆพี่อ่าซาเล้งสวัสดีครับพี่แซมเนาะครับสวัสดีมีสุขเช่นกันนะคุณซาเล้งเนาะครับนี่ก็น่ารักนะซาเล้งน่ะไปเยี่ยมหลายๆบ้าน เอาอันคุณแซมคนไกลบ้านเอาเอ่อ เอา <laughs> เอาเสื้อไหมเอาใส่เพื่อนเลยดีกว่าเนาะ เผื่อเพื่อจะได้ไปเยี่ยมไปยามเนาะพี่ป้านาอา อันนี้ก็ เนี่ยเหมือนการเพิ่มผู้ดูแลเนี่ย อ่ะข้างบนน่ะไม่ต้องไปทำนะพี่น้อง ทำได้แต่เฉพาะเราเป็น F ส่ง เอฟ ซี เอาเลือกเฉพาะคนที่เราไว้ใจ หนึ่งบ้านสองบ้านเฉยๆก็ได้ถ้าเราจะทำแต่เราไปอยู่ข้างล่าง เพราะว่าเขาจะได้ดูแลช่วยกันเวลามีข้อคอมบอกคอมเมนต์มาแล้วจะช่วยกัน ดูเนาะครับเนาะช่วยเพื่อนเขาแบบนี้เหมือนบ่าวแอดไปบ้านหลายๆบ้านเนี่ยเผื่อมีคอมเมนต์ไม่ดีบ่าวแอดก็ดีดออกบางครั้งบ่าวแอดก็ไม่กล้าแต่พอเรามาดูแล้วเออมันมันเกินไปแบบนี้เราก็ดีดออกแบบเนี้ยในการที่เรามาทำตรงเนี้ย หลายๆสิ่งหลายอย่างให้เราเรียนรู้เห็นไหม